สวัสดีท่านด้วยนะกับผม Slotseven ครับนี่ก็คือเกม Payday ทู นั่นเองครับ เมื่อกี้จะพูดว่า The Hive ไปแล้วเออ <laughs> โอเคสำหรับด่านที่เราเล่นก็คือ Watch Dog นั่นเองครับ
มองหมามองหมา
เออ มองหมา มองแมวไม่ได้อะ
ไม่ได้ มีแมวไม่ไม่มีแมวให้มองไอ้สัตว์
ทุย <laughs> แล้วแล้วตอนนี้คือเวลของผมก็คือเวลสิบสามครับ ส่วนของคนอื่นก็แปดสี่สี่สิบสี่เก้าสิบสี่อะไรทำนองเนี้ยเออแม่งลงเลขสี่หมดเลยเว้ย มาไปเถอะไปเถอะ
โอ้ยงวดนี้ออกสี่ชัวร์ผมรับประกันการันตีศูนย์เปอร์เซ็นต์
การันตี
คุณ Slotseven ครับ ไม่ได้ซื้อ
ครับ
ดี แอล ซี ไว้ โปรดเก็บระเบิดด้วย
อ้าว หยิบระเบิดด้วยเหรอ
ซี ดี แอล ซี สองร้อยสี่สิบ ไม่ยอมซื้อ อยากจะหัวเราะแล้วสมน้ำหน้า
เฮ้ยแต่แต่เพลงแม่งพอนะเพลง ดี แอล ซี อ่ะแต่ช่างแม่งเฮ้ย เฮ้ยทางออกมาทางนี้ฮะกูอยู่ด้านหลังนี่ก่อน
วิธีรอดของอันนี้ก็คือ
อ้าว ไหนบอก Watch Dog ทำไมขนโค้กอ่ะ
ออกแล้วก็ ก็ขนโค้งอะวันด็อกเนี่ยขนโค้ง
ก็เนี่ย
อ๋อเหรอลืม
เออ ไฟลัตเตอร์ขนปืน โอเค
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมตัว
แนะนำให้เดินถอยหลังลงไป
ให้เดินถอยหลังลงไป <laughs> อุ้ยแม่งทหารโอ้ยโอ้ยโอ้โห
วิ่ง
เล่นกันโหดมาก เฮ้ย
ได้ระเบิด bitch
อือลงอย่างสูงอ้าวเฮ้ยว้าว อือ
ส่งโค้กให้มวย
ส่งโค้กให้ <laughs> ส่งโค้กให้ค่ายมวย
Slotseven ครับเอาระเบิดไปทั้งหมดสามลูกก็ได้นะคะ
นี่ครับ ทำไมอะคัช
พวกเราทั้งหมดมีระเบิดหมดแล้ว
อ้าวเวลาใช้นี่กดเลขสามใช่ไหม
อ่า
ได้
ก็ประมาณ
ก็คือมันจะปาให้เลยหรือว่ามึงค่อยปา
ไปเลย
เอาไปให้เลยฮะ
ปาด้วยเหรอเว้ยคุณกาเขาปากันทางนี้
โอ้โหแม่งอย่างเยอะอะ
ดีแล้วได้ตังค์เยอะไอ้ตั้งล้านนึงแน่
คือแม่งคว้างกันยังไงเนี่ยคว้างกันไม่ขึ้น <laughs> ไม่มีแรงเหรอ
ต้องไปอัพ skill สิครัส
แขนรีบเหรอแขนรีบเหรอนี่ต้องดูอย่างนี้เป็นตัวอย่าง คว้างทีแม่งเกือบติดหลังคา
ว่างธรรมดาก็ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมูเมนต์เป็นยอดมูเมนต์เป็นยอด
เดี๋ยว
มาฮิวก่อน
มึงแน่ใจนะมันมาทางเนี้ย
ว่างธรรมดาก็เราไม่ต้องไม่กระโดดขว้างไอ้สัตว์
กระโดดขว้าง <laughs> มึงแม่นไหมเปล่าตี โอ้เชิดเฮ้ยเอ้ยอะไรอะไร
ก็
มันโอ้ยโอ้โห
เดี๋ยวไปหามุมโปรดก่อน
มึงแน่ใจนะมันจะมาฝั่งเนี้ย โหอย่างเยอะอะ
หาที่กำบังแล้วก็
แม่งบังหลังท่อแป๊บ
ซุกอยู่ตรงนี้ก่อน
โอ้ยเจอแล้ว มันไม่มีระบบ navigate แบบอะไรนะแบบเบอร์ช็อค เฮ้ยชิวชิบหายละ หนีไปไฟกับมันยังไงเฮ้ยเจอ
บูลโดเซอร์
โอ้โหชิวมาพร้อมบูลเลเซอร์ ชิบหายละ
ถ้าปาระเบิดแล้วถ้า
เฮ้ยนะ ดี แอล ซี มีโคเกอร์ใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว มันมันอัปเดตฟรีอยู่แล้ว
อ๋ออุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหไอเจเซอร์อ่าไอเจเซอร์คราวนี้แต่งชุดได้รัดรูปจังเลย
ดี แอล ซีกับเพลง Deadbeat อะ
สุดรัดลูก
เขาเรียกว่าหัวถังสเตนเว้ย
หัวทางสเตนอุ้ย
สุดรัดไข่เว้ย
หือไอ้นี้ไอ้นี้เป็นวินโมไซค์ มายังวะรถ
ยัง
เราบูลโดเซอร์เข้ามาใกล้ก่อน
เสียงวิ่งวิ่งเสียงจากไหนวะ
เอ๊ะเอ้ยเอ้ยกูเคยเจอ Cloaker แล้วแม่งเสียงแม่งแบบปิ้งวิ่งวิ่งแบบเสียงแปลกๆเหมือนกับ
เสียงแมงหวี่
อารมณ์แบบ Charger
คือถ้ามันเสียงเงียบอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันจะยิ่งน่ากลัวกว่านี้เว้ย
ชิลชิลชิล อุ้ยตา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 ย
บูลโดเซอร์ตัวที่สองมาแล้วนะจ๊ะ
อ้าวเฮ้ยมันมาเร็วงั้นเฮ้ยไอชิลกำลังจะขึ้นมาอุ้ยโอ้โหชิลรู้ตัวบูโลเซอร์ อุ้ยยิงไม่เข้าเลยอะภาคหนึ่งมันยังพอเข้าภาคนี้อะไรเนี่ย
นี่มัน overkill
โอ้โหพ่อมึงได้
ภาคหนึ่ง เล่นคิวเหรอ
มาเถอะมาสิ
โอ้โหย คือมันเล็งแต่กู
นี่เดี๋ยวจัดการให้
หุยเออกระสุนหมดตายห่า
เชี่ยยิงเข้า
ถอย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 
ตายห่า
ขอสละชีพอ้าว
ถอยถอย
ขอสละชีพโอ้โหโอ้ยอื้ออื้อ
ดาวเลย
เลือดเหลือเลือดเหลือเท่าตีนอ้อยโอ้
เออ
my god แตงเอ้ยแตงแตงแตงเฮ้ยขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน
เดี๋ยวนี้
ไหนเอ้ยโอเคอ้าวหมดแล้วฮิว
มีอีกสองต่อ
โอเคโอเคเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เฮ้ยบูลโดเซอร์ตัวที่สอง ตะ
ช่วยโยนหน่อยดิโยนไปฝั่งนู้น
มาเหรอ
เตะมาฮิวกันไหมพี่
เฮ้ยกูต้องการกระสุนมากกว่า
เนี่ยมันก็มีกระสุนอยู่ใกล้ๆอ่ะเอาไปดิขอ reload ก่อน reload ยังช้าเลย หุยชิวโอ้ยชิวกับไอ้บูตัวอ้วนอ้าวโหชิวโอ้วัก fuck อ่ะ
เฮ้ยอย่ายืนบังดิด่าได้
นะขอเกาจมูกก่อน อือโอ้โหบูบูตัวสีเขียวบูตัวเขียว
กระสุนหมดเหรอพี่น็อตนี่เข้ามาลาดแม่งเลย
นี่ลาด มึงเล่นกับเล่น อาร์ พี จี ใช่เหรอวะ
พอ
เฮ้ยเราช่วยขนของ
โอ้ยโอ้ยตายตายตายรถมาแล้วเหรอ
เฮ้ยรองเท้ารองเท้าไอ้เชี่ยยิงหาพ่อ
รัวไปหน่อยปืน
อือ
แต่กูชอบปืนนี้ว่ะ
เออปะ
เขาเรียกว่าการ convert ด้วย
การ convert
โค้ดเนมรองเท้า
ใช้สับสูงกันแล้วอือมีน้ำเกลือให้แดกด้วย
ไม่ถ่าย เดี๋ยวเออ
พกกระสุนกันดิ
แล้วกูขึ้นไม่ได้
มาอย่างนี้ดิพี่บันไดดีๆมี
กูว่าแล้ว
ไหนวะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เงียบเงียบ
ได้ยินเสียงโป๊กเกอร์
เฮ้ยไหน
นี่ไง
ไปกับบีโนตดีกว่ากูเชื่อใจบีโนตแล้วบีโนตสามารถปกป้องตัวออนแอร์กูได้ ทางไหนวะโอ้โหแม่งขึ้นกันไกลเลย
โอ้โหอืม
อุ้ยใครใครเช็คกัน the fuck up หน่อยสิเฮ้ยนี่แผงเอาจะพังเลย
นี่ไง กูพลิกล็อกอยู่อ่ะ หลังให้หน่อยดิ
มามามาแล้วมาแล้ว
ครับ
อุ้ย
จี
ไม่มีไม่มีไม่มีลงลง
ฮิว ฮิวหน่อยก็ดีนะจะได้ไม่ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนี่ฟาร์มของ
ทำประกันกับเอเอยังเนี่ยให้ตีทำประกันกับ เอ เอยัง
ยัง
อายุยังไม่ถึง
โยนออกไปข้างนอกเลยเว้ยไม่ต้องแคร์ว่าลงไม่ลง ถังถัง
โยนเลยฮะ
เขาโยนออกไปอ่ะยังไงก็ลง
ตรงนี้เลยฮะจัดไป
โลจิก ขอแค่โยนออกไปอ่ะ
เฮ้ยมันมายังวะโอเคโอเคยังไม่มียังไม่มีเพลงยังไม่บิวเพลงยังไม่จังหวะเร็วยังไม่เร่งจังหวะเป็น dubstep
ได้ยินเสียงฮุกเกอร์
แต่กูได้ยินเสียงเหมือนโคเกอร์ว่ะใช่ไหมภู
ใช่วะ เฮ้ย
โคเกอร์มันมันจะเสียงเหมือนวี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 เสียงเสียงเอามันวีวีอ่ะ
เออ เสียงเหมือนแมงวีดอะ เสียงเหมือนแมงวีดอะ
โอเควิ่ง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 ไปตรงนู้น
เดี๋ยว ไหน
ไปไหน ที่เดิมเหรอ
ไหนไหน ผู้นำผู้นำผู้นำเรา โอ้โห แน่ใจมึงจะวิ่งฝ่าบนดงนี้ไป
ปาระเบิดนำสิครับ
ระเบิดน้ำร่อง
ไปไปเดี๋ยวรถมันจะเข้ามาแล้ววิ่งมาวิ่งมา
ไปไปไป ไปอื้ออื้อโอ้โหแม่งยิงไปสองนัด
รถเข้ามาแล้วเร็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 ว
ไหนไหนไหนมาแล้วเออโห
กันรถ
เร็ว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 
ลิมูซีน หน้าตาโคตรเหมือนลิมูซีนเลย อืออือ
เข้ามายังเข้ามายัง
เรียบร้อยเรียบร้อยอือ
เออ
ผ่านมาอย่างฉิวเฉียดอย่างล้ำซ้ำอย่างรอ นี่ฮะ overkill ครั้งแรกล้ำซ้ำเลย
ห้าคนเองเหรอ
พอยกระจายอือหือ
หน้าบานเลยทีเดียว
อือหือกูยังไม่จบแน่เลย
ยังเดี๋ยว
ความความรู้สึกเหมือนแบบ
คนครบ
มันไม่น่าจะจบง่ายๆนะ น่านวันที่สอง มันมีเล่นกันเจ็ดวันเลยเหรอวะ เล่นกันเป็นแบบอะไรนะ
ไม่ถึงหรอกเจ็ดวัน
อืม
ตีด่านที่แล้วติไม่เห็นตีใช้เชฟเป็นชาร์จเลยอะ
เชฟไปชาร์จ
ใช้ได้ที่ไหนกูยังไม่ได้อัพเลยสัตว์
เอ้าก็วางไว้ตามพื้นที่จบ
เฮ้ยวันที่สองแล้วเราต้อง
กูลืม
เราต้องไปทำงานแล้วเว้ย
โอ้ย
ใจ
แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้วางเดี๋ยวนี้วาง
ตอน
เดี๋ยว
กด
ตัวชุดหนาเลยเดี๋ยวเพื่อความปลอดภัยของกู
อะไรวะโอเคป่ะ โอเควันที่สอง overkill ต่อกันดีกว่านะฮะมันมีไอ้ไอ้สี่ไอ้สี่กะโหลกเนี่ยมันจะยากแค่ไหนวะกูอยากรู้มากเลย
เอ็ดวิด
อ๋อเดนวิด
เอสวิ
สี่กะโหลกสี่กะโหลกบวกมีเขาด้วย
ใช่ผ่านนี้ได้ถ้าผ่านนี้ก็จะได้ achievement ที่กูอยากได้
แล้วมึงเคยผ่านยัง
คือมันแสดงว่าอย่าผ่านต้องโง่เว้ยไม่ใช่ละ
แล้วมึง
มีเขา
โยนข้ามเลยฮะปะ
โดนเลย
ข้ามไปเลย
อืม
มีใครก็ได้คนหนึ่งไปกดดิ
อือ
กูเองก็ได้วะไม่ต้องหรอก
คือกู กูไม่กล้ากด
กูวิ่งกูวิ่งอยู่
อุ้ยแม่งกระเป๋าติด อยู่แล้ว
พวกมึงฝากโยนป่าไปอ่ะอ่าภูไปก่อนก็ได้เดี๋ยวไปก็ได้
มันโยนหมดแล้วมันโยนหมดแล้วปะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหชุดมาอย่างเท่ มาแล้วโยมมันมาแล้ว
แล้วใครโยนไปค้างไว้ตรงนั้นวะ
ไม่รู้ <laughs> กูไม่เห็นเป็นค้างอยู่กูงงว่าอะไรวะ คือ ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีโน้ต
เป็นรับเบาเลย
ยิงทะลุด้วยวะ
เออ เอาแล้วทำไมมึงไม่เปิดให้กูเออ
อุ้ยโอ้โหหน้า
อะไร
เห็นเป็นฉากสีขาวผสมกับแกมเหลืองๆนิดนึง
อ้าวทีนี้ใครหลุดแล้วเนี่ย
มีโน้ตมีโน้ตเน็ตเขากล่าวเป็นพิเศษ
ทางไหนทางไหนวะโยนไปทางไหนเอ้ยเอ้ยมันปีนมาแล้ว
โยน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 เข้ามาทางโกดังอ่ะ
เฮ้ย มึงช่วยกูขนก่อนก็ดี
ไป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 
สัส
อุ้ยอุ้ยโอ้โหมันขยันโยนเลยป่านนี้
เนี่ยถ้ารีบขนอ่ะ
อุ้ยชิ ล
เราจะได้สบายตอนนี้เนี่ยตอนนี้เราไม่ทันละ
โยนขึ้นข้างบนเลยฮะอ๋อโอเคโอเค
รีบขนมาตรงนี้ก่อนดิ
อ้าว
เออรีบ
วินนหลุดเหรอ
ขนมาตรงนี้ก่อนเออ
ตีกูเพิ่งมาสังเกตเลือดมึง <laughs> เลือดมึงทำไมมันขอดจังเลยวะ
กูกูดาวอยู่เนี่ยกูคงจะดาวเนี่ย
<laughs> มาละอีกอีกวินาทีเดียวนี่ไปละไปบ้าน วินาทีที่ตีดาว
พี่โน้ตไปด่าตีดิ
ไม่มีใคร get the fuck up ได้เลยเหรอ
พี่โน้ตกับกู
โอเคไปเลยอ๋อมึงอัพสายมาสเตอร์ไมล์
สอง เฮ้ยช่วยกันขนหน่อย
กูมาแล้วไอ้สัส <laughs> ใจเย็นดิ stamina กูลดเลย หรือมึงรู้ไหมแม่งทางไม่อย่างไกลเลยเฮีย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายฮา
โอ้จ็อกนะเว้ย
ตายฮา ให้คนเวลน้อยไปไฟลือ
ขอด่าหน่อยเถอะ
พวกมึง
มาแล้วใจเย็นกูขนอยู่เนี่ย
เดี๋ยว
มันเยอะ
อ๋อกูกูกูขนอยู่อันนี้เหรอ
โยนมาโยนมาโยนมา อื้อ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 รัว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 แม้มันจะไม่โดนก็รัว
โง่
มีโน้ตฮิวบ้างก็ดีนะมันมีกล่องฮิวอยู่แค่ตรงนั้นนะ
เออกล่องฮิวมัน drop ลงมาให้อ่ะ เดี๋ยวนี้กูขนเอง
เดี๋ยวกูไปฮิว
ไป ไปเลย กูกลัวตัวเองจะโยนไม่ถึงเองเลยกลัวกูขึ้นไม่โยนด้วย
ตีหลุดเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมามาจากด้านหลังโกดัง
หลุดชัวร์ป้าเลยตี
หลุดสกายเหรอ
เหมือนกู จะหลุดใช่ไหม อ๋อกูว่าแล้ว
อ้าวเต๋
ช่วงนี้
จะกลับมาเกิดใหม่ในแบบเลือดเต็มเว้ย
แต่ก็อยู่นี่
ช่วงนี้ stream อะไรเนี่ย
แสดงคนเล่นเซิร์ฟเยอะดิ หรือไม่ก็
ไม่รู้
stream มีข่าวเช้าเยอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยข่าวเช้าทีแม่งที่เทเซอร์เทเซอร์มาไร
แต่เว้นก็ไม่
หือมาเป็น I hate new patch อ่ะแล้วบีนนพูดไม่ได้อุ้ยตายตายตาย
อ่ะ
โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่
เห็นนิวแพทใช่สัจธรรมของชีวิตก็คือ พอก่อนแพทก็ด่าว่าเกมกาก
อุ้ย <laughs> โหแม่ง
พอหลังแพทก็ด่าว่าเกมแหลก
เย็ดเป็ดอะไรวะ โอ้ยชิวออด อือไปชีวิตให้รอดอือสัตว์กระสุนอย่างเดียวอ่ะตายแล้ว <laughs> ตีเข้ามาใหม่ในรูปแบบที่เลือดเต็ม อือยังโหดนะฮะ ถ้า stream หลุดบ่อยนี่แสดงว่าข่าวเช้ามันเยอะอีท่าทางแบบ
อะไรวะ
อะไรนะคลิปโปอะไรอย่างเงี้ย
เกี่ยวเหี้ยอะไร
ก็หลุดไง นั่นมันคลิปหลุด ไม่มีใครต่อมุกกูได้เลย
ไปแคมป์ข้างบน
โอ้ยตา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 ยเฮ้ยเออ
มันใช่เวลาเล่นมุกไหม
กูจะบอกมึงจะทิ้งกูแล้ว
ขึ้นไปแคมป์ข้างบนแล้ว อยู่กลุ่มกันไว้อย่าออกมาวิ่งซ่า ผมเห็นหลายคนแล้วไอ้พวกวิ่งซ่าเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย medic bag อยู่ไหนวะ
อยู่กับกูเนี่ยตรงเนี้ยกูวางให้ละ
โอเค thank you หลาย ตรงไหนวะเฮ้ยชิล
โชคดีนะเนี่ยมันอยู่ฝั่งนี้คนเราก็โชคดีเลย
โอ้ แสดงว่าเราเดาถูกเลยนะ
ครบสี่แล้วครบสี่แล้วครบสี่แล้ว
เฮ้ยกูขอ
ไม่ต้องโยนมาไม่ต้องโยนมา
กูขอก่อน เอาใช่ใช่ใช่มันมันให้
หลุดอีกแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่ <laughs> ต
ช่วงีนี้ไม่เหมาะสำหรับการเล่นมากเลย
แต่ก็ต้องเล่นเพราะมันหักห้ามใจไม่ให้ปล้นไม่ได้ เพราะเราเป็นโจรนะเพราะพี่เป็นโจรพี่เลยต้องปล้นใจแย่
นั่งเงียบอยู่ห้าวิแล้วก็แบบ วัก
<laughs> นี่เวลาอะไรวะ อือไม่ค่อยชอบด่านนี้เลยแม่งมืด แม่งหายหัว
เขามีไฟฉายไง
อ้าวมีไฟฉายอ่ะอุ้ยชิวสองตอก โอ้เย่มุมเมนต์ของชิวดีมากทำไมเสียงคุณคุณวะ มีเข้าไปอ้อมยิงอือ stealth stealth kill อือ stealth kill
ก่อนเซเว่นครับ เลือดสิบสี่ซ่าจังเลยนะฮะ
อุ้ยตายห่าตายห่าอ๋อตายตายอ๋อใจเย็นใจเย็นโยม
ทำไมไม่ออกมาหาที่กำบังกูนี่
เฮ้ยเฮ้ย taser อือ taser headshot อือ
อย่าซ่ามากเดี๋ยวมันดาวยกที
อุ้ย อ๋อกูใจเย็นแล้วเนี่ย แม่งกระสุนแม่งลดเป็นน้ำเลยอะ เรืออีกละลอกนึงเมื่อไหร่มันจะมาวะ ไปเติมน้ำมันอยู่เหรอเฮ้ยเฮ้ยอะไร taser เฮ้ยชิวโอ้ตายห่าชิวไม่กล้าไฟเลย ไปโอ้โหแม่งตายห่าตายห่าตายห่า เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว escape escape
จะไปไหมโคบยังไม่ครบ
โค้ยังไม่ครบ
ถุงละแสนนะคะ
ถุงละแสนเลยชิบหายละ
แสนแสน
มีกี่ถุงวะ
โยนลงน้ำผมขอให้จุกสั้นหนึ่งเซน
<laughs> จู่สั้นลงหรือจู่สั้นหนึ่งเซน
สั้นลง
สั้นลงอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ตีมาแล้ว ใช่เหรอวะไม่ใช่
โอเค ยังยังไม่เข้าเกม
ยังยังยังไม่จุติ
stream กูหลุด
หลุดทั้ง stream เลยโอ้โหอันนี้
ก็หลุดกันหมดเว้ยอันเนี้ยเป็นกันหมดเลย
ว้า
ว่าเป็น
กูก็เป็นโอ้โห มูเมนต์มึงดีเหรอไอ้นักขโมยไฟ
สติตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
มันอาจจะเป็นเพราะว่านี่ไงข่าวเช้ามันเยอะกูบอกแล้วไม่เชื่อเหรอ
อย่าพึ่งสิครับ
ไอ้เชี่ยเลิกเล่นเถอะ
ไม่เคยเห็นดารา
มันหาแกน
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ควันควัน
กูพยายามรีบเข้าไปให้เร็วที่สุดเพื่อตังค์ล้านหนึ่งของกูและอี
อุ้ยชิว โอ้ย
เอ็กซ์ พี ที่ยังไม่ได้อัพด้วย
แม่งกูใช้ปืนแอสซอลนะเว้ยไม่ได้ใช้ปืนพกยิงเกาะมึงโอ้ตายตายตาย
เฮ้ยกูลงไปข้างล่างไม่ได้ขอกระสุนห่อหน่อยดิ
หายละ
ดูกระสุนกูดิ
เฮ้ย ใครใครใครมีกระสุนให้กูบ้าง กูเหลืออยู่สี่อ่ะ ปืนกดอุ้ย taser taser โอ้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 อุ้ยตายแล้วเย้
ใช้ทีไม่หมดครึ่งห่อ
จะฟาร์มของไม่กล้าฟาร์มมึงดูไอ้พวกนี้แม่งมาเป็นหนอน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอื้อ
โยนไปสี่อัน
อุ้ยอุ้ยชิวอื้ออื้ออื้อยิงยิงเข้าซอกคอ
สอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะเอ้ยอุ้ยดาวมันยิงจากไหนอ่ะ
สาม
กูรู้แล้วแม่งยิงจากไหน
ทำไมมึงลนจังวะ
ฮะ
มึงอ่ะ โคตรลนเลย
เสียสีแล้วสีแล้วสีแล้ว
ไอเชี่ยกูหยิบเกินมา
อุ้ยตายอุ้ยอื้ออื้อ
ดาวอีก
อุ้ยอะไรวะแม่งยิงอย่างเยอะกระสุนกูตายห่า เดี๋ยวกูก่อนนั้นนี้เดี๋ยวหลังจากลุกขึ้นมาแล้วกูขอไปฮิวก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่ไหวแล้วกูอะ วีโนตวัสดาว ใครใครใครช่วยกูไว้วะ ไปช่วยวีโนตไปทิ้งกูให้ตายซะ โอ้โหแม่ง
ไงเซอร์ฮอก
ไปฮอกซอน
จะไป ช่วยอ่ะ แต่ว่าเลือดกูตอนนี้
วิกูก็
จะกลายเป็นตัวถ่วงอีกคนนึง
วิกูเจอแม่งละไอ้เหี้ย แม่งมืดแม่งโคขอไม่ไหวละเลือดกูก็ คือ
ปล่อยกูไปเลยก็ได้พวกมึงรอดกันอยู่ละสามคน
มันยังเหลือโค้งไม่นี่เลย เฮ้ยบีโนตเป็นไงเออบีโนตอย่างฮีโร่อะ
โดนด่า
<laughs> แล้วตีอะ
สองคนเด็ก
เราเรารู้สึกเหมือนลืมใครไปคนหนึ่ง
หนีไงแม่ง
ไปเลยไปเลย
กู้เนี่ยแหละ
มันส่งมันยังส่งโค้งมันยัง
อากูยังต่อสตรีมไม่ได้เลย
พอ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 
ปะปะปะ เออเมื่อเช้ากูเปิด stream แม่งก็เป็นเหมือนกันหลุดอุ้ยอือ
เมื่อเช้าไม่เป็นนะเมื่อเช้ากูเล่นโคตร
เฮ้ยเมื่อเช้ากูเปิดเปิดแล้วเป็นอ่ะไม่รู้อ่ะ
เมื่อเช้ากูเล่นคนเดียว
เพิ่งมาเป็นตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตอนอัดด้วย
วันนี้วันอะไรวะ
เด็ด วันนี้วัน
วันนี้วันอังคาร
วันเกิดน้องกู
เรื่องมึง
ว่ากูโคตรอยากรู้เลยโอ้โหเป็นเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากอ่ะ
<laughs> ซื้อในราคาเท่าไหร่ดีครับจะซื้อข้อมูลนี้ในราคาเท่าไหร่ครับ
กูให้มึงศูนย์บาทกูยังไม่เอาเลย
เฮ้ยแต่กูเอา
กูได้ บาทเนี่ยไม่ใช่ให้
เออว่ะกูได้ศูนย์บาทกูยังไม่เอาเลยเอ้ย
เฮ้ยไม่ต้องได้
เฮ้ยอะไรมึงเนี่ย
แม่งเมาอะ
มึงลิ้นพันกันอะ โอ้ยโอ้ยตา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 ยยิงระยะระยะไกล เนี่ยกูเห็นเลเซอร์เขียวๆแล้วกูนึกว่า snipe เนี่ย <laughs> จริงๆ snipe ต้องเลเซอร์แดงแต่กูกลัวแบบ
ทนาย แดง น่าจะมีเพย์เดย์หมดเวอร์เซสหาเลยอะ
เพลงแม่งแบบตึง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 เพลงแม่ง
ถ้ามีเพย์เดย์หมดเวอร์เซส
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิวชิว
จะเป็นเวอร์เซอร์
อุ้ย taser ใครใคร ใครโดนช็อต
นู่นกูจิ้มให้มึงแล้วเนี่ย
โหแม่ง อื้อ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอามาที่กูอะ อุ้ยชิวชิวชิว อุ้ยชิว overkill แม่งยังถึกอะ เสริมเกาะมาอย่างนั้นเอ้ยเอ้ยมา
รองเท้าพี่โน้ตรองเท้า
รถแม่งอย่างเมฟลงไปบุกเดียว
น็อตโค้ดเนมรองเท้า
โค้ดเนมรองเท้า เสียงแม่งมาจากไหนโอ้โหเจอละฮอกฮอกทอนเดินฮอกทอนเดิน
หักสันหักสั้น
ฮอกทอน โอ้โหแม่งไอ้เหี้ยปืนทำด้วยอะไรวะกูใส่เกาะมานะเว้ยโอ้ย
ข้างบนบ้านรองเท้าอ่ะ
หมด
ถ้ากูล่วงขึ้นมานี่กูร้องเลย
เฮ้ย เฮียสตรีม
รู้สึกมาปล้นกันสี่คนใช่ไหมมันกูลืมใครไปคนหนึ่ง อุ้ยบูเลเซอร์ไออ้วนมาแล้ว
จ๋า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงคุณคุณโอ้โหว่าเสียงมึงมาอยู่นี่ อ้าวหายกระสุนหมด
บูโดเซอร์
ต่อได้แล้วครับ
ไอ้เหี้ยถึงข้าวอนาแล้วกระสุนหมด อือเต็ม
มีโน้ตมีอีกนึงอ่ะ เอาให้เสี่ยวสล็อต
ได้ละได้ละได้ละไม่ต้องละเออ ชิล อุ้ยโอ้โหแม่งไอไอโล่ โอ้โหไอโล่ไอโล่หมายเลขสอง
ฮีโร่ ฮีโร่ โดนช็อตอ่ะกด F ย้ำๆเว้ย พี่โน้ต
มันจะช่วยอะไรวะ
แหม่เล่นไปร้อยชั่วโมง
เล่นไปร้อยชั่วโมง
ช่วยพวกมึงชวนกูดิชวนกูดิ
โอ้ยแม่ง กูมีเวลาชวนมากเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้
แต่ให้แต่ถ้าให้กูเดาตอนนี้กูเห็นพวกมึงกองออฟแล้วอยู่
ตอนนี้กูกำลังจะกลายเป็นศพรายที่สองเลย โอ้แม่งกล่องยาไปอยู่ทางข้างล่างไงอือ ดีมีตัวหนึ่งมาช่วยยิงนะเนี่ยโอ้ยโอ้ยระวังเทเซอร์
มีกล่องนึงอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเจอกันด่านหน้านะครับ
โอ้ยชิล เจอกันโอ้โอ้ตายตายตายอื้อเอาตัวรอดเป็นยอดดีเอาตัวรอดเป็นยอดดีอื้อดาวเป็นยอดดี มีโนตเอาชีวิตรอดซะ
โดน ตรงนี้อย่างเยอะอะโรเซอร์อีกตัวหนึ่งอะ
โอ้แม่ง โอ้โหอะไรอ่ะ
หมด
รอกูรอกูเลสปอต
ถึงคาดแล้ว
<laughs> กูถึงค่าแล้วเหมือนกัน ลาก่อนโลโอ้ย
ไปแล้วนะ
ยังเว้ย
โอ้โห
เห็นแล้วนะ
ไม่กูไปสบายอ่ะเฮ้ย ทำไมมึงไม่ให้กูไปสบายสักที โอ้ยตายตายตาย
โอ้ย
อือเฮ้ยรัวกระสุน
ไปเลยก็ได้หนีเลยหนีเลย เพื่อรักษาดุลยภาพของชีวิต
และรักษาตังค์
มีโนต มีโนตทิ้งกูซะ กระสุนโอ้ยอือไปเลยไปเลย มองไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
เฮ้ยมึงโหลดจนกูน่ารำคาญแล้วเนี่ย
โอ
สล็อตเซ้เว่น
ย พี่เขาไม่เบื่อตัวเองเหรอเฮ้ย
เย็นเย็น
มีโนตครับ เราขอให้นาย <laughs> เราขอให้นาย เป็นภาพที่สวยงามจริงๆ <laughs> นี่เข้าคุกไปหนึ่งราย รายที่สองก็เป็นกูเลยเนี่ย สี่สามสอง หนึ่ง เข้าคุกไปแล้ว อืม ยังรอ โหล้านหนึ่งเลยเหรอ อย่างเยอะ
ไม่เดี๋ยวมันจะลดอีก
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
ใส่ออฟชอร์แล้วก็เอาไปใช้
แล้วก็หารแบ่งครึ่งอีกนี่คนละสามแสนก็โอเคอะ ตังกูขึ้นมาอย่างเยอะ
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ เอ็กซ์ พี ลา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 
เอ เอส พี โอ้โห ขนาดหักไปตั้งเก้าพัน <laughs> ยังเยอะอยู่เดิม โอ้ย อัพได้ยันจนถึงเวลยี่สิบอะ โอ้โหแม่งไปไป อืมได้อะไรวะเนี่ย
เจ็ด
อ๋อ
เก้าลองบาเรล
after market
เบนเนอร์
นี่ฮะ โอเคสำหรับเอ้ยเวลยี่สิบแล้วว่ะ โอเคสำหรับ part นี้เนี่ยก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ เล่นกันสี่คน แม่งเหลือสามคนได้ไงไม่รู้ โอเคครับสำหรับ part นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ โอเค สวัสดีท่านด้วยนะครับ